คุณเคยได้ยินเรื่องการขายวิญญาณให้ปีศาจไหมครับ เมื่อประมาณ 90 ปีที่แล้วนะครับ ตามคำร่ำลือในประวัติศาสตร์ของวงการดนตรีตะวันตก มีนักดนตรีชายคนหนึ่ง ได้ขายวิญญาณให้ปีศาจเพื่อจะแลกกับฝีมือการเล่นดนตรีที่ดีขึ้นของเขาภายในเวลาอันรวดเร็ว เรื่องนี้เป็นจริงหรือ มันเกิดขึ้นได้หรือ
CGN THAI.
เรื่องการขายวิญญาณให้ปีศาจมีจริงหรือไม่ และพระคัมภีร์พูดเรื่องนี้ไว้อย่างไร พบกับผมเอกชาติชัยในรีวิว เรื่องการขายวิญญาณให้ปีศาจมีจริงหรือ ในช่วงนี้ครับถ้าเราได้ search ในโซเชียลเน็ตเวิร์กทั้งหลายเนี่ยอาจจะพบเรื่องของการที่นักดนตรีบางคนขายวิญญาณให้ปีศาจแล้วก็ทำให้ฝีมือการเล่นดีขึ้นนั่นนี่โน่น เรื่องนี้เป็นจริงหรือการขายวิญญาณให้ปีศาจนั้นทำได้จริงๆหรือ แล้วพระคัมภีร์พูดอย่างไรบ้างเกี่ยวกับการขายวิญญาณให้ปีศาจเราพบว่า มันมีจริงครับ การขายวิญญาณให้ปีศาจนั้นเนี่ยปรากฏตั้งแต่ในพระคัมภีร์เดิมเป็นต้นมานะครับ เราพบว่าในสมัยพระคัมภีร์เดิมเนี่ยมนุษย์คู่แรกเลยก็เคยขายวิญญาณให้ปีศาจ การขายวิญญาณให้ปีศาจของมนุษย์คู่แรกนั้นอาจจะไม่ได้ทำเพื่อให้ตัวเองมีฝีมือการเล่นดนตรีดีขึ้นหรืออะไรอย่างนั้น แต่ว่าเป็นการตอบสนองต่อความปรารถนาลึกๆในฝ่ายเนื้อหนังของเขาที่ต้องการจะปฏิเสธพระเจ้าแล้วเลือกหนทางที่ปีศาจนำเสนอแทนครับ อาดัมและเอวาครับพระเจ้าทรงสร้างพวกเขาขึ้นมา และพระเจ้าทรงมีพระประสงค์ที่ดีต่อชีวิตของเขา ให้เขาดำเนินไปตามสเต็ปตามขั้นตอน มีชีวิตแห่งการที่จะอยู่ใกล้ชิดติดสนิทกับพระเจ้า มีหน้าที่ในฝ่ายโลกนี้และอื่นๆมากมาย ที่เป็นความสุขและความดีในชีวิตของเขาครับ แต่วันหนึ่งครับปรากฏว่าปีศาจก็มาปรากฏตัวแล้วก็ท้าทายให้เขาลองนึกในด้านกลับกัน แล้วก็ท้าทายให้เขาสงสัยในความดีของพระเจ้า แล้วก็หลอกเขาให้ทำในสิ่งที่เป็นการขัดต่อพระประสงค์ของพระเจ้า แล้วก็ไม่ไว้วางใจพระเจ้า การที่เขาตกลงใจทำตามคำแนะนำของปีศาจคือรูปแบบของการขายวิญญาณให้ปีศาจเพื่อจะแลกกับสิ่งที่ตัวเองอยากจะได้ ซึ่งคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีกว่าที่พระเจ้าประทานให้อยู่แล้วนั่นคือสิ่งที่เป็นตัวอย่างของการขายวิญญาณให้กับปีศาจตั้งแต่เหตุการณ์ในปฐมกาลครับ หลังจากนั้นในเหตุการณ์อื่นๆมากมายที่ตามมาในพระคัมภีร์เดิมเนี่ยนะครับ เราก็เห็นถึงการที่มีการแลกวิญญาณของตัวเองให้กับปีศาจเพื่อที่จะได้รับสิ่งที่เนื้อหนังของเราปรารถนา เช่น มีคนที่นมัสการพระบาอัล พระโมเลก พระอาชเทลา และอื่นๆอีกมากมาย ที่การนมัสการพระเหล่านี้เนี่ยจะต้องแลกด้วยการทำผิดศีลธรรมบางอย่าง แล้วจะได้มาซึ่งสิ่งที่ตัวเองปรารถนา เช่น ความเจริญทางเศรษฐกิจ ความเจริญทางวัตถุ หรือความสุขส่วนตัวที่ตัวเองปรารถนา โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระโมเลกที่ปรากฏในพระคัมภีร์เดิมเนี่ยนะครับ พระคัมภีร์บอกชัดเจนว่าจะต้องแลกมาด้วยการบูชายัญเด็กทารก การแลกวิญญาณเนี่ยหมายถึงการที่ยอมอยู่ใต้การควบคุมของปีศาจร้าย แล้วก็ทำสิ่งที่ผิดศีลธรรม ขัดต่อน้ำพระทัยและพระประสงค์ของพระเจ้า เพื่อให้ได้มาซึ่งความปรารถนาส่วนตัวของเขา ไม่ว่าความปรารถนานั้นมันคืออะไรก็ตาม เมื่อเรามาพิจารณาในพระคัมภีร์ใหม่เราก็พบด้วยว่ามีเหตุการณ์ที่ปีศาจพยายามจะท้าทายให้พระเยซูคริสต์ทรงขายวิญญาณให้กับมัน ในตอนที่มารซาตานหรือปีศาจเนี่ยมาพบกับพระเยซูคริสต์แล้วก็มาทดลองทดสอบจิตใจของพระองค์มันก็ท้าทายพระองค์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่จะเปลี่ยนก้อนหินให้เป็นอาหารหรือว่ากระโจนลงจากพระวิหารแล้วในที่สุดเนี่ยมันก็ท้าทายพระเยซูคริสต์ให้ขึ้นไปยอดภูเขาสูงกับมันแล้วมันก็แสดงภาพสิ่งความเจริญมากมายของโลกนี้ให้เห็นแล้วมันพูดว่าอะไรครับถ้าท่านยินดีที่จะกราบลงนมัสการข้าข้าจะมอบสิ่งเหล่านี้ให้กับท่านพระเยซูคริสต์เนี่ยเสด็จลงมาไม่ใช่เพียงเพื่อที่จะสิ้นพระชนม์บนกางเขนและเป็นขึ้นเท่านั้นแต่พระองค์เสด็จลงมาเพื่อที่จะในที่สุดแล้วปกครองคนของพระเจ้าผ่านทางการสิ้นพระชนม์เพื่อพวกเขาและเป็นขึ้นมาจากความตายเพื่อพวกเขาจนในที่สุดสามารถนำประชากรของพระเจ้ามาสู่แผ่นดินของพระเจ้าได้แต่ในเวลานี้ปีศาจกำลังนำเสนอหนทางที่เป็นทางลัดโดยไม่ต้องพึ่งพาพระเจ้าอีกต่อไปอะไรก็ตามครับที่พยายามจะบอกเราว่าเราไม่ต้องพึ่งพาพระเจ้าอีกต่อไปและเราไปพึ่งพาการมอบวิญญาณของเราการนมัสการของเราเนี่ยให้กับปีศาจแทนเนี่ยนั่นแหละครับคือการขายวิญญาณให้กับปีศาจ พระเยซูคริสต์ทรงเตือนเราไว้อย่างชัดเจนในเรื่องนี้ว่าพญามารนั้นมาเพื่อที่จะลักขโมยฆ่าและทำลายมันไม่ได้มาให้สิ่งที่ดีกับเราอย่างแท้จริงในตอนแรกมันอาจจะดูดีเหมือนกับยาเสพติดบางชนิดที่ตอนแรกอาจจะดูดีเวลาที่เสพเข้าไปอาจจะให้ความสุขชั่วครั้งชั่วคราวแต่ในที่สุดแล้วผลในระยะยาวนั้นจะนำมาซึ่งความสูญเสียอันน่าสะพรึงกลัวมีพระคัมภีร์อีกข้อหนึ่งครับที่อยู่ในพระธรรม1เปโตรบทที่5ข้อที่8อัครทูตเปโตรได้รับการทรงดลใจจากพระเจ้าให้เตือนเรานะครับว่าจงควบคุมตัวเองจงระวังระวัยให้ดีศัตรูของพวกท่านคือมารดุจสิงโตคำรามเดินวนเวียนเที่ยวเสาะหาคนที่มันจะกัดกินได้พระคัมภีร์บอกชัดเจนครับว่าคุณไม่จำเป็นจะต้องไปที่ศาลเจ้าใดศาลเจ้าหนึ่งวิหารใดวิหารหนึ่งของพญามารซาตานด้วยซ้ำไปมันเดินวนเวียนอยู่ มันอยู่รอบๆถ้าคุณไม่ระวังระวัยจิตใจให้ดีแล้วคุณไปเผลออธิษฐานต่อมันหรือพูดกับมันว่าถ้าประทานสิ่งนี้ให้กับข้าข้าจะมอบสิ่งนี้ให้กับท่านถ้าประทานสิ่งนี้ให้กับข้าข้าจะมอบวิญญาณของข้าให้กับท่านมันจะรับคำสัญญานั้นและคุณจะตกอยู่ในที่นั่งที่ลำบากดังนั้นเรื่องราวของการที่มีนักดนตรีขายวิญญาณให้กับปีศาจเพื่อจะให้ตัวเองเนี่ยมีฝีมือที่ดีขึ้นเนี่ยแน่นอนว่าอาจจะไม่มีใครพิสูจน์ได้ด้วยเรื่องของการที่จะพิสูจน์ในสิ่งที่ตาเห็นแต่เรารู้ว่าต่อให้เขาเนี่ยได้รับฝีมือที่ดีแต่มันจะต้องแลกด้วยสิ่งที่มีค่าในชีวิตของเขาหรือบางครั้งหมายถึงสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตของเขานอกจากเรื่องของฝีมือดนตรีแล้วมันก็รวมถึงเรื่องอื่นๆด้วยนะครับคนบางคนอาจจะไม่ได้อยู่ในวงการดนตรีไม่ได้ขายวิญญาณให้ปีศาจผ่านทางเรื่องของทักษะฝีมือทางดนตรีแต่ อาจจะมีการขายวิญญาณให้กับปีศาจเพื่อจะแลกมาซึ่งความสำเร็จบางอย่างเพื่อจะแลกมาซึ่งความร่ำรวยเพื่อจะแลกมาซึ่งฝีมือในการทำบางเรื่องเพื่อจะแลกมาซึ่งใครบางคนที่เราอยากจะให้เขารักเรามากจนถึงขั้นที่เราไปทำเสน่ห์เขาหรือว่าไปทำในสิ่งที่มันเป็นมนต์ดำทั้งหลายซึ่งเป็นสิ่งที่พระเจ้าเตือนเราว่าอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งนี้มันอาจจะนำความสุขชั่วครั้งชั่วคราวมาให้กับเราในตอนต้นแต่ในภายหลังคุณจะต้องชดใช้ด้วยสิ่งที่น่าหวาดกลัวและน่าสะพรึงกลัวยิ่งนักมันไม่คุ้มเลย เราจึงเลือกได้ครับระหว่างจะมอบวิญญาณให้กับปีศาจแล้วได้มาอย่างรวดเร็วแล้วต้องรับผลกระทบที่เลวร้ายในภายหลังหรือจะมอบวิญญาณของเราเองให้กับพระเจ้าแล้วให้พระองค์ทรงเปลี่ยนความสามารถของเราพัฒนาความสามารถของเราให้เป็นสิ่งที่จะเกิดผลดีทั้งต่อตัวเราและก็ต่อชีวิตของคนอื่นในพระธรรมยอห์นบทที่10ข้อที่10เนี่ยนะครับบอกกับเราอย่างชัดเจนว่าพระเยซูคริสต์ทรงเสด็จมาเพื่อจะมอบชีวิตให้กับเราซึ่งตรงข้ามกับสิ่งที่พญามารมันทำคือมาเพื่อจะลักขโมยฆ่าและทำลายแต่พระเยซูคริสต์ทรงเสด็จมาเพื่อให้เราเนี่ยได้รับชีวิตที่ครบบริบูรณ์คำว่าครบบริบูรณ์นั้นรวมไปถึงการที่เราจะพัฒนาฝีมือทักษะของเราสิ่งที่เราปรารถนาความเจริญในชีวิตของเราอย่างถูกต้องเหมาะสมยั่งยืนและเป็นพระพรและไม่เป็นอันตรายต่อชีวิตของเราด้วยครับทางของพระเจ้านั้นอาจจะเป็นทางที่ดูแคบและมีคนจำนวนน้อยเดินอยู่แต่เป็นทางที่นำไปสู่ชีวิตที่แท้จริงอยากจะให้เรากลับมาครับสู่ทางของพระเจ้าที่อาจจะยากนิดนึงอาจจะลำบากนิดนึงมีคนเดินน้อยแต่ในที่สุดแล้วมันจะนำไปสู่ชีวิตที่แท้จริงที่ยั่งยืนแล้วก็ถาวรและจะนำไปสู่ความสุขที่แท้จริงในชีวิตของเราและประสบความสำเร็จได้ตามที่พระเจ้าได้ทรงปรารถนาจะให้เกิดขึ้นในชีวิตของเราครับ เราหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับกับพี่น้องที่ได้รับชมรับฟังแล้วก็จะหนุนใจให้เรามีความกล้าหาญเดินกับพระเจ้าต่อไปถ้าเราชอบคลิปนี้แล้วเราอยากให้คนอื่นได้รับพระพรจากทางของพระเจ้าด้วยอย่าลืมครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อที่จะทำให้คนอื่นเองก็มีส่วนร่วมในการที่จะนำวิญญาณของเขากลับมาสู่วิญญาณของพระเจ้าทวงคืนวิญญาณของเรากลับมาสู่อ้อมกอดอ้อมแขนและความรักของพระเจ้าด้วยกันดีกว่าครับแล้วพบกับผมเอกชาติชัยในรีวิวไบเบิ้ล EP หน้าครับผม
ถ้าทุกคนสนใจอยากรู้จักพระเจ้า สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ Facebook CGN THAI พวกเราพร้อมให้คำแนะนำเสมอ